ครับก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ตามที่ผมได้สัญญาไว้ก็คือ ได้ทำการเปลี่ยนท่อเรียบร้อยแล้วครับ โดยจะมาสตาร์ทให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ว่าเสียงมันเป็นไงเมื่อเราทำการเปลี่ยนมาแล้วนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน ท่อก็คือนี่ครับเป็นของ คุณโอ๊ตยุทธยานะครับ เป็นท่อ LS แบบเหล็กนะครับ ลูกเดิมครับ คืออันนี้เป็นรถ LS เดิมๆครับ ไม่ได้ทำเครื่องไม่ได้ modify อะไรเลย เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันดูนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไง ขออนุญาตสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นไง แต่ว่าต้องบอกไว้ว่าเร่งมากไม่ได้นะครับ เสียงมันจะดัง เดี๋ยวเขาจะว่าเอา นี่ครับ ก็เสียงก็ออกแนวแบบ ยังไงใสๆป้องๆป้องๆหน่อยก็ ชอบครับโดยส่วนตัวถือว่าชอบ ถ้าเทียบกับเสียงท่อเดิมนี่คือแบบ ก็รำคาญอยู่นะ <laughs> เสียงท่อเดิมคือผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเก่าเขาได้ไปผ่าหรือเปล่าเงี้ย ซึ่งมัน เสียงมันแหลมมาก อันนี้เราจะออกแนวเสียงแบบป้อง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 หน่อยท่อป้องก็โอเคครับโอเคครับชอบครับเสียงนี้ แต่ก็เข้าใจว่าบางคนเขาอาจจะไม่ชอบเหมือนเราก็ได้ อันนี้ก็ไม่ว่ากันครับ ก็ พยายาม <laughs> อย่าไปขับกวนเขาแล้วก็ขับดีๆของเราไปนะครับ ก็เพื่อนๆฟังแล้วก็โอเคไหมครับ เสียง ถ้าเพื่อนๆสนใจก็นี่ครับ พิมพ์ไปใน Facebook ก็ได้ครับ ของคุณโอ๊ตนะครับ โอ๊ตอยุธยานะครับ ก็จะมีเพจเด้งขึ้นมา ก็ลองเข้าไปสอบถามดูได้ครับ นี่ผมซื้อมาราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ จะจบคลิปแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึง วินาทีนี้นะครับ ถ้า สนใจอะไรยังไงสอบถามที่คอมเมนต์ได้นะครับ ก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับช่องผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย